สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านนิยายฟังเพลิน พื้นที่สำหรับคนรักนิยายเสียง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ้านนิยายฟังเพลิน ฟังแล้วเพลินแน่นอน นิยายเรื่องแฟนกำมะลอของคุณชายตัวป่วน ประพันธ์โดย มักกะโรนีป่วนรัก
ตอนที่ 5 สายสัมพันธ์ที่เริ่มเปลี่ยนแปลง ณ ผับออบซิเดียนบาร์ในผับสุดหรูใจกลางเมือง เสียงเพลงดังสนุกสนาน ห้อง VVIP มุมหนึ่ง มีชายหนุ่ม3คนกำลังนั่งกันอยู่ เคน ทีเจ และคิง ทั้ง3คนยกแก้วเครื่องดื่มกันอย่างสบายใจ แต่สีหน้าของเคนดูจะหนักใจจนทีเจและคิงสังเกตได้ เฮ้ย ไอ้เคน มึงนี่เหมือนคนมีเรื่องในใจนะ คืนนี้มาดื่มกันทั้งที อย่ามัวแต่ทำหน้าเครียดแบบนั้นสิวะ พูดมาดีกว่า มีเรื่องอะไร เร็วๆเลย กูยิ่งมีเวลาน้อยๆอยู่ เมียให้กลับไม่เกินเที่ยงคืน ทีเจมองเคนด้วยสายตาขำขัน ไอคนกลัวเมีย คิงหัวเราะเบาๆ รอให้ถึงตามึงก่อนเถอะ อย่าให้กูเห็นนะว่ามึงกลัวเมีย ทีเจคาดโทษ ไม่มีทาง คนอย่างไอ้คิงซะอย่าง <laughs> คิงหัวเราะเสียงดัง เคนส่ายหัว ยกแก้วขึ้นจิบ ก่อนวางลง แล้วพูดเสียงเบื่อเบื่อ ฮะ กูเข้าเรื่องได้ยัง กูก็แค่เบื่อ คิงหัวเราะ แล้วเทเหล้าเพิ่มในแก้วตัวเอง เบื่ออะไร เบื่อชีวิตที่รวยจนเกินไป หรือเบื่อสาวๆที่ตามจีบมึง เคนถอนหายใจเฮือกใหญ่ วางแก้วลง แล้วพูดน้ำเสียงหน่าย เบื่อที่ไม่ได้ไปนอนกับสาวๆมาหลายเดือนแล้วต่างหาก คิงสำลักเบียร์ออกมา หัวเราะลั่น อะไรนะ <laughs> ไอ้เคน ผู้ชายอย่างมึงที่ต้องมีสาวนอนข้างทุกคืน กลับไม่ได้แตะผู้หญิงเลยเป็นเดือนๆ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ หรือว่ามึงจะไปออกบวชอะไรแบบนั้น หรือว่า มึงเปลี่ยนรสนิยม หันมาชอบผู้ชายวะ บอกมานะ ทีเจยิ้มกรุ้มกริ่ม เคนโบกมือไปมาอย่างรำคาญ ไม่เว้ย กูยังชอบผู้หญิง แต่ที่กูไม่ได้ไปก็เพราะกูกลัวม้าจะสงสัยเรื่องใบบัว ใบบัว ใบบัวไหนวะ คิงเลิกคิ้วด้วยความสงสัย ไอ้นี่ไม่มาเจอเพื่อนฝูงนานทำเป็นลืม ใบบัวที่เป็นรุ่นน้องเมียกูไง ที่ไอ้เคนจ้างมาเป็นแฟนปลอมๆอ่ะ ทีเจตอบ อ๋อ น้องใบบัว คิงตอบ เคนพยักหน้าก่อนจะกุมขมับ พูดเสียงอ่อนๆ ก็ใช่นะสิ ม้ากูจับผิดเก่งขนาดนั้น ถ้ากูไปเที่ยวกับสาวๆ ม้าสงสัยแน่นอนว่าเรื่องที่กูมีแฟนเป็นเรื่องโกหก แล้วถ้าม้ารู้ว่ากูจ้างใบบัวมา กูตายแน่ ทีเจหัวเราะพลางตีไหล่เคนเบาๆ โอ้ยไอ้เวร มึงนี่มันสร้างปัญหาให้ตัวเองจริงๆ อยู่ดีๆ ก็ไปจ้างผู้หญิงมาเป็นแฟนปลอมๆ ตอนนั้นคิดอะไรอยู่วะ ตอนนั้นกูก็แค่คิดว่าม้าจะเลิกเซ้าซี้เรื่องให้กูแต่งงานไง แล้วใบบัวก็ดูเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนั้น เธอดูเรียบร้อย ไม่เด่นเกินไป แต่ไม่คิดว่ามันจะวุ่นวายขนาดนี้ เคนทำหน้าเซ็ง หยิบแก้วขึ้นจิบ แปลว่ามึงต้องแสดงละครเป็นแฟนที่แสนดี ต่อหน้าม้าตลอดเวลาเลยสินะ โห ไอ้เคน นี่มันยิ่งกว่าในละครอีก <laughs> คิงหัวเราะจนตัวโยน ใช่ แล้วยิ่งตอนนี้กูต้องทำตัวดีสุดๆ เพื่อไม่ให้ม้าสงสัย มันเหนื่อยชิบหายเลยว่ะ กูไม่ใช่คนดีแบบนั้นด้วย แถมลูกชายกูก็จะเฉาตายอยู่เนี้ย เคนทำหน้าเศร้าใจ แล้วที่มึงไม่ไปนอนกับสาวๆ เพราะกลัวใบบัวรู้ด้วยหรือเปล่า หรือว่ามึงเริ่มมีใจให้ใบบัวแล้ววะ ทีเจยกแก้วขึ้นชนกับคิงก่อนพูดกวนๆ ไม่มีทาง ใบบัวก็แค่ คนที่กูจ้างมา เธอไม่ได้มีอะไรพิเศษสำหรับกูหรอกนะ เคนทำหน้าตกใจ รีบปฏิเสธ เหรอ เหรอ มึงแน่ใจนะว่ามันไม่มีอะไรเลย เพราะกูเคยได้ยินว่า เวลาอยู่ใกล้ผู้หญิงแบบนี้นานๆ บางทีก็เผลอชอบเขาโดยไม่รู้ตัว คิงยื่นมุมปาก มองเคนอย่างจับผิด พวกมึงหยุดพูดเลยนะ ไม่มีอะไรทั้งนั้น กูแค่พยายามรักษาชีวิตตัวเองให้รอดจากม้าก็พอแล้ว เคนชี้หน้าเพื่อนทั้งสองคน ทำหน้าขึงขัง แต่แอบมีรอยยิ้มมุมปาก เอาเถอะไอ้เคน ยังไงมึงก็เป็นตำนานของพวกเราอยู่ดี จ้างผู้หญิงมาเป็นแฟนปลอม แล้วทำตัวเป็นพระเอกละครไปวันๆ ขอให้โชคดีแล้วกันนะ ถ้าม้าจับได้เมื่อไหร่ อย่าลืมเรียกพวกเราไปดูด้วยล่ะ ทีเจหัวเราะพลางยกแก้วชนกับเคนและคิง เสียงหัวเราะของทั้งสามคนดังก้องรอบโต๊ะ แม้ว่าเคนจะยังมีความเครียดสะสมจากปัญหาที่เผชิญอยู่ แต่บรรยากาศสบายๆในผับ ก็ช่วยให้เขาผ่อนคลายได้บ้างอย่างน้อยในค่ำคืนนี้ เคนเริ่มรู้สึกสับสนกับสิ่งที่ทีเจพูดไว้ ทำไมเขาถึงไม่ยอมไปยุ่งกับสาวๆคนไหนเลยในช่วงนี้ บางทีอาจไม่ใช่เพราะเขากลัวม้าจับได้หรอก แต่อาจเป็นเพราะเขาหลงรักแฟนกำมะเลาะของตัวเองอย่างนั้นหรอ
ณบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เคนก้าวเข้ามาในออฟฟิศด้วยชุดสูทเนี้ยบตามปกติ แต่ในใจกลับไม่สงบเหมือนทุกวัน คำพูดของทีเจเมื่อคืนยังวนเวียนอยู่ในหัว ราวกับเสียงสะท้อนในห้องโถงที่ไม่มีทางหลุดออกไปได้ง่าย ๆ หลงรักใบบัวเป็นไปได้ยังไง ฉันจ้างเธอมาเป็นแฟนปลอมๆแค่นั้นเอง ไม่ใช่เรื่องจริง หรือว่า ไม่สิ เป็นไปไม่ได้ เคนคิดในใจ เขาสะบัดหัวเล็กน้อย พยายามไล่ความคิด แต่แล้วก็เดินชนกับพนักงานสาวที่เดินสวนมา ซึ่งในมือกำลังถือเอกสารกองโต อุ๊ย ขอโทษค่ะ คุณเคน พนักงานสาวตกใจจนเอกสารหล่นกระจาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โทษทีผมเองก็ไม่ได้ดูทาง เคนรีบก้มลงช่วยเก็บเอกสาร แต่ในหัวยังคงวุ่นวาย หรือฉันจะลองทดสอบอะไรสักอย่างดี เคนพึมพำเบาๆกับตัวเอง พนักงานสาวได้แต่ทำหน้าสงสัย ไม่เข้าใจว่าเจ้านายกำลังพูดอะไรกับตัวเอง เมื่อกลับมานั่งในห้องทำงาน เคนยกกาแฟขึ้นจิบพลางคิดหาวิธีพิสูจน์ความรู้สึกของตัวเอง เขายิ้มมุมปากเมื่อคิดได้ว่าจะต้องทดสอบใจตัวเอง โดยไม่ให้ใบบัวรู้ตัว ฉันต้องลองดูซิว่าฉันแค่คิดไปเองหรือเปล่า เคนคิดในใจ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลขของใบบัว แต่หยุดนิ้วไว้ก่อนจะกดโทรออก ไม่ได้สิ โทรไปตรงๆ เดี๋ยวเธอสงสัย แถมถ้าเธอรู้ว่าฉันคิดอะไรอยู่ ฉันได้โดนเธอสวนจนหน้าหงายแน่ เคนพึมพำกับตัวเอง เขานั่งนิ่งสักพัก ก่อนจะเรียกผู้ช่วยส่วนตัวเข้ามาในห้อง ผู้ช่วยเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วพร้อมสมุดบันทึก มีอะไรให้ช่วยไหมคะคุณเคน เคนพยายามทำเสียงจริงจังเพื่อกลบเกลื่อนความลนลานในใจ คือฉันอยากรู้ว่าถ้าจะทดสอบใครสักคนว่าเขาสำคัญกับเราขนาดไหน เราควรเริ่มจากอะไรดี ผู้ช่วยเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจ แต่ยังคงยิ้มสุภาพ อันนี้ท่านหมายถึงเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวคะ เคนไอเบาๆกลบเกลื่อน ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละ สมมุติว่าเราต้องดูว่าใครสักคนมีบทบาทสำคัญในชีวิตเราขนาดไหน เราควรทำยังไง ผู้ช่วยยิ้มเบาๆ ก็น่าจะเริ่มจากใกล้ชิดเขาบ่อยขึ้นค่ะ ลองสังเกตปฏิกิริยาของตัวเองเวลาที่เขาอยู่ใกล้ หรือว่าลองตั้งคำถามกับตัวเองเวลาที่เขาไม่อยู่ ว่ารู้สึกยังไง เคนพยักหน้าอย่างตั้งใจ แต่ในใจกลับเดือดพล่าน ใกล้ชิดบ่อยขึ้นงั้นเหรอ นี่ฉันต้องอยู่ใกล้ใบบัวมากกว่านี้อีกเหรอ ไม่ได้สิ แบบนั้นเสียแผนหมด เคนโบกมือไล่ผู้ช่วยกลับออกไป ก่อนจะพึมพำกับตัวเองอีกครั้ง เอาเถอะ ฉันจะลองแกล้งบังเอิญเจอเธอให้บ่อยขึ้น แล้วดูว่าใจฉันเต้นแรงเพราะตกใจหรือเพราะอะไร ถึงยังไงฉันจะต้องพิสูจน์ให้ได้ เขานั่งนิ่งครุ่นคิดต่อไป พลางยิ้มมุมปากน้อยๆ ท่ามกลางเอกสารงานที่กองอยู่เต็มโต๊ะ ซึ่งเขาแทบไม่ได้แตะเลยในเช้าวันนั้น